วิธีแก้หน้าจอกดไม่ติด โทรศัพท์สัมผัสหน้าจอไม่ได้นะครับ มือถือบางเครื่องนะครับอาจจะเป็นที่ระบบ หรือว่าซอฟต์แวร์เท่านั้นเองนะครับ ให้เรานะครับเช็คอาการเบื้องต้น โดยหนึ่งนะครับให้เราลองปิดเครื่องมือถือและเปิดใหม่นะครับหรือว่าจะรีสตาร์ทก็ได้นะครับ ถ้าเป็นมือถือรุ่นเก่าหน่อย ให้เรากดปุ่มปิดเครื่อง หรือเรียกว่าปุ่ม power ปุ่มนี้ค้างไว้ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นของ Samsung ให้เรากดปุ่มลดเสียง พร้อมกับปุ่ม power เหมือนตัวอย่างเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับเป็นของ Oppo Realme Vivo Xiaomi รุ่นใหม่ๆนะครับให้เรากดปุ่มเพิ่มเสียง พร้อมกับปุ่ม power กดค้างไว้ได้เลยนะครับ เราปิดตามรุ่นโทรศัพท์ของเราได้เลยครับ เหมือนของเบนซ์นะครับของเบนซ์จะกดปุ่มปิดเครื่องค้างไว้นะครับเราก็กดค้างไว้จนกว่าที่เครื่องจะดับได้เลยครับ นี่นะครับ เครื่องดับเสร็จแล้วนะครับ เราก็รอเครื่องเปิดได้เลยครับ เมื่อเครื่องเปิดมาแล้วนะครับ เราก็ลองสัมผัสหน้าจอนะครับ กดหน้าจอดูนะครับว่าดีขึ้นไหม ตรงนี้นะครับ ถ้าดีขึ้นแล้ว เราก็ใช้งานโทรศัพท์ต่อได้เลยครับ แต่ถ้ายังไม่ดีนะครับ วิธีที่2เบนแนะนำนะครับ ให้เราลองถอดเคสโทรศัพท์ออกแบบนี้นะครับ เผื่อว่าบางทีนะครับเคสมันอาจจะไปดันปุ่มทำให้เราสัมผัสหน้าจอไม่ได้ ก็ลองถอดและใช้งานดูนะครับ หรือว่าฟิล์มนะครับตรงนี้บางทีนะครับหน้าจอของเราไม่ตอบสนอง ต่อฟิล์มก็มีนะครับ บางรุ่นนะครับมันจะขึ้นบอกเลยนะครับว่าหน้าจอของเราไม่ตอบสนองต่อฟิล์ม แต่ว่าบางรุ่นก็จะไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากลองถอดฟิล์มเพื่อลองสัมผัสหน้าจอนะครับก็สามารถลองได้นะครับ ถ้ายังไม่ดีขึ้นนะครับ เพื่อนๆนะครับลองเปิด Safe Mode ได้นะครับ วิธีการเปิดนั้นให้เราปิดเครื่อง หรือว่ากด Restart โทรศัพท์ก็ได้นะครับ ปิดเครื่องไปแล้วนะครับ และรอเครื่องเปิดใหม่ ถ้าเครื่องเปิดใหม่มาแล้วนะครับ ให้สังเกตหน้าที่มีโลโก้ Android ตรงนี้นะครับ เราจะรอโลโก้ Android ตรงนี้หายไปนะครับ และเราจะกดปุ่มลดเสียงค้างไว้นะครับ ต้องกดให้ไวนะครับ ถ้าหน้า Android หายปุ๊บให้กดค้างไว้เลยนะครับ อันนี้นะครับหายแล้วนะครับ ให้กดค้างไว้แบบนี้เลยครับ จากนั้นนะครับมือถือของเราจะสั่นนิดนึง เราก็อย่าเพิ่งปล่อยมือนะครับ กดค้างไว้จนกว่าโทรศัพท์ของเราจะเปิดติดได้เลยครับ โอเคครับ มือถือเปิดมาแล้วนะครับ มันก็จะเข้าสู่ Safe Mode หรือว่าโหมดปลอดภัย ขั้นตอนนี้เราทำเพื่อเช็คดูนะครับว่ามีแอปจากภายนอก หรือว่ามีคนอื่นควบคุมโทรศัพท์ของเราอยู่หรือไม่ การเปิด Safe Mode นี้แอปที่ทำงานนะครับจะเป็นแอปจาก Google และแอปที่มากับเครื่องเท่านั้นนะครับ แอปอื่นและข้อมูลส่วนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นไวรัสหรือว่ามัลแวร์ต่างๆนะครับจะไม่ทำงานนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับกดเปิด Safe Mode แล้ว ปรากฏว่ามือถือของเรานะครับกลับมาสัมผัสได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีโอกาสสูงนะครับที่มือถือของเราจะโดนไวรัสหรือว่ามัลแวร์แฝงอยู่ก็เป็นได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเบนแนะนำให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาดูแอปในโทรศัพท์นะครับกดเข้าเมนูแอปประมาณนี้ และเข้าตัวจัดการแอป เสร็จแล้วนะครับให้หาแอปอันตราย รวมไปถึงนะครับเบนแนะนำให้เราล้างข้อมูลตัวจัดการไฟล์ มันจะได้เคลียร์ข้อมูลต่างๆ ให้กับโทรศัพท์เราเนาะก็การไล่เช็คแอปที่อันตรายนะครับอาจจะยากหน่อย ให้เพื่อนๆนะครับลองสังเกตแอปพวกเร่งความเร็ว พื้นที่เก็บข้อมูล หรือว่าพวกลบไฟล์ขยะประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอนะครับเบนแนะนำให้เรากดลบออกได้นะครับ และถ้าเรานะครับเคลียร์ข้อมูลเคลียร์ไฟล์หมดแล้วนะครับ ให้เราปิด Safe Mode และกลับมาใช้โหมดปกติได้เลยครับ ในการปิดนั้นเราสามารถกดปิดเครื่องและเปิดใหม่ หรือว่าจะกด Restart มือถือก็ได้นะครับ โอเคครับ ถ้าปิดเครื่องและเปิดใหม่ ตัว Safe Mode ก็จะหายไปแบบนี้ ให้เรานะครับไปปิดโหมดเครื่องบินปิดโหมดนี้ได้เลยครับ เมื่อปิดเสร็จแล้วนะครับ เราก็กลับมาใช้งานโทรศัพท์เหมือนเดิมได้เลยครับ ถ้ามือถือเพื่อนๆนะครับ หน้าจอกดไม่ติด เป็นที่ซอฟต์แวร์นะครับ หรือว่าเป็นที่ระบบในมือถือเรานะครับ เบื้องต้นก็เช็คตาม 3 จุดที่เบนแนะนำได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราแก้ตาม 3 จุดแล้วมันไม่หายนะครับ ก็เป็นความเสี่ยงสูงนะครับที่ปัญหาอาจจะเกิดที่ฮาร์ดแวร์หรือว่าชิ้นส่วนภายในเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงจร บอร์ด หรือว่าตัวหน้าจอเองนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ต้องติดต่อประกันโทรศัพท์ หรือว่าถ้าหมดประกันแล้วนะครับ ก็อาจจะหาร้านซ่อมที่น่าเชื่อถือนะครับ เพื่อประเมินความเสียหายของโทรศัพท์เราดูได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ลองทำทีละขั้นตอนดูนะครับ เราจะได้รู้ว่ามือถือของเราหลักๆแล้ว เป็นที่ระบบในมือถือที่เกิดจากซอฟต์แวร์ หรือว่าความเสียหายนะครับเกิดจากฮาร์ดแวร์ เราจะได้แก้ปัญหาได้แบบถูกจุด
โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ